เซนหลุยนะครับ กับร้านขาหมูเซนหลุยขาหมูจส 100อ่ะ ไปดูเขาบอกไม่มีสาขา
มาเด็ดอยู่ได้เลย
ร้านนี้เขาว่าเด็ด
คุณจะใส่น้ำเลยนะ
ลุยลุย
ไข่2 ใบเป็น120จ้ะ
งั้นเอาเพิ่มอีกชุดหนึ่ง
แบบนี้นะ ครับ
โอ้คากิ
จ้ะแล้วก็ใส่ไข่เหมือนกันนะ
คากิ ผม เดี๋ยวนั่งข้างหน้าดีกว่านั่งนอก สั่งก่อน
กันค่ะ
ใช่ใช่จ้ะ
นั่งเลยค่ะ
ผมสั่งอะไรได้บ้างครับ
ได้จ้ะสั่งเลยจ้ะ
แยก
เป็นกลับหรือว่าข้าวก็ได้เป็นกลับค่ะ
เป็นกลับครับ เอา
อันนี้240
มีคากิ
เอาคากิ
สองอัน
คากิสองขากินนี่หรือใส่ถุง
กินนี่ครับ คากิสองแล้วมีอะไรครับ
แล้วก็ขาหมูเหลือแต่เนื้อหนังกับไส้
เนื้อหนังไส้ครับจานหนึ่งครับไข่ด้วย
จานหนึ่งคากิสองขาเลยเนาะ
ใช่ครับเอาไข่ด้วย ข้าว
ข้าวเปล่าสองจาน
สามจาน
ข้าวสาม
แล้วก็ไข่2 ใบ
ราดข้าว
เอา นี่ด้วยกันนะ เอามึงลาดไปเลยของมึงเลยกู
นี่ ใช่จ้ะ
เออโอเคกูราดก็ได้วะ
กินคนเดียวก็ได้ มึงลาดมึงคนเดียวเลย
สั่งเสร็จแล้วพี่ เนื้อหนังไส้จานหนึ่งคากิสองขาไข่2
หอมนะ
ใบ
หอมขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
40 ปีได้แล้วพี่
40 ปีแล้วครับ
ครับผมครับ
ผมไม่เคยได้มาเลย
ไม่ได้มานานเลย
ไม่เคยมาเลยวันนี้ได้สมใจอยากแล้วบอกร้านนี้ดังมาก
ครับ ผมจะมีตู้ครอบ
นี่เลย
มีตู้ครอบตอนนี้ผมยกตู้ออกไปแล้ว
อ๋อนี่กล้อง
ผมไปเช็ดหาได้ไงตู้ครอบ
อ๋อไปล้าง
เรามาหาง่ายจอสร้อยฮะ
นี่ไงมีนี่
ครับครับ
ขาหมูจอส 100ขาหมูเลิศรส
ครับ
อ้าว
ขายตั้งแต่ตีสามตีสามกว่าหน่อย
ขายตี 3
ตีสามกว่า
มีคนซื้อไหมครับตอนตี
แล้ว
3
เยอะเขาว่าเต็ม
เคยไหมมีเดี๋ยวนี้น้อยอ่ะเมื่อก่อนมีบอร์ดเยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนเที่ยวเยอะเดี๋ยวนี้เที่ยงคืนเขาก็ปิดกันหมดแล้ว
อ๋อ เอาแล้วตี 3 ปิดกี่โมงครับ
ก็ปิดประมาณเดี๋ยว3 โมงกว่า4 โมง
เฮ้ยมีวันหยุดไหมครับ
หยุดแน่นอนก็คือสัตว์จีนกับกุดจีนนอกนั้นวันอะไรก็ไม่หยุด
โอเค
ถ้าสัตว์จีนจะวันไหวหยุดเลยกุดจีนก็วันไหว
ตี 3
ไป
ก่อนกัน
นั่งตรงนี้ไหมจ๊ะ
แล้วแกงจืดก็มีสาหร่ายนะเหลืออย่างเดียวสาหร่ายหมู
เอา
เอาถ้วยเดียวพอไหมจ๊ะ
สับ
สาหร่ายถ้วยแถม
ต้องมาถ่ายทางโน้นมาดิ มึงรอก่อนได้ไหมเนี่ยจะรีบไปไหน
ก็กูจะทำแต่งของกูให้สวยให้ดูว่า
โอ้โห
มึงไม่รู้เรื่อง
มึงแต่งจานเคยสวยด้วย
โคตร
โอ้ยไอสัตว์ ขาหมูที่นี่เขาก็จะราดน้ำขาหมูมาให้ด้วย
ดูนะดู
ราดน้ำหมู
อันไหนน่ากินสุด นี่
ไอ้นี่กูทำหกไอ้เหี้ย
กระดูกเดนนี่มึงแต่งโต๊ะแต่งโต๊ะเหรอไอ้สัตว์มึงจะแต่งโต๊ะเหรอ
เฮ้ยกู ทำหกกูอายเขาไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องประจานได้ไหม กูแดกนี่ก่อนเลยครับ คากิ
อะไรนะ
คากิ
คากิ
ซอกเล็บ
อ๋อมังเงกะละ
ต้องดูด
มังเง
นี่เขาต้องอย่างนี้ครับ
ต้องดูตรงนี้ฮะ
เฮ้คากิเขาต้องทำอย่างนี้
ต้องดูอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> อ้าวซัดเลย อืม อืม เค็มๆนะเค็มๆหวานๆไม่เลว นี่มันยังไม่ต้องใส่น้ำต้มเลยนะ เติมน้ำอ่ะ โอเคนะ หนังก็ หนุบหนุบ หนุบหนุบ แล้วก็หนุบหนุบ <laughs> นี่ขาหมูนี่โบราณโบราณเนี่ยเขาต้องแดกกับผักดอง
อืม
มันไม่ได้ไปแดกกับคะน้าคะเนื้ออะไรนะอันนี้ขาหมูโบราณจะเป็นอย่างนี้
จริง ถูก เนี่ยคะน้าไม่อร่อย
มันแล้วแต่บางคนเขาไม่กินผักดองนะเขาก็เลยแปลงเป็นคะน้าคำนี้ ก็ต้องมอบให้คนดูแหละไม่รู้จะมอบให้ใครรักนะจะบอกให้
รักนะ สารคาม
ผมชอบนะ ชอบไหม
ผมธรรมดากินได้แต่ว่าผมเคยกินบ่อยอยู่ แต่ถือว่านี่โอเคนะไม่ใช่แบบ
ก็ชอบอ่ะ
ไม่ผมชอบขาหมูอยู่แล้วไง แต่ว่าคือผมกินขาหมูได้หมด
กูไม่ชอบขาหมูอ่ะกูกลัวอ้วน นี่กูแดกว่ามึงนะเนี่ยมึงชวนมาเฮ้ย
ไอ้เหี้ย กลัวอ้วนไม่กล้ากินขาหมู ดูตัวดิเฮีย
ไอ้สัตว์
ต้องประจานหน่อย
ของน้องชวบเหรอ
คืออร่อยอ่ะ แต่ว่าบ้านผมอะอยู่ ศรีนครินทร์ผมจะไม่ขับไปกิน เข้าใจไหม แต่อร่อยถ้าอยู่แถวนี้ผมจะมากิน
อันนี้เขาห่วงแบบว่าบ้านไกลแต่ผมอ่ะ ขอให้อร่อยเถอะไกลแค่ไหนกูก็ไปแดก ถามว่าเปรียบเทียบกับ ขาหมูที่นี่กับขาหมูเจริญแสง คนละแนว คนละแนวคนละสูตรขาหมูที่นี่เขาก็ จะมี ความเป็น เขาเรียกอะไรเอกลักษณ์ แบบขาหมูที่เรากินเด็กๆอ่ะ แต่เจริญแสงมันจะไปอีกขั้น
ขาหมูที่เรากินตอนเด็ก
มันไม่รสเค็มหวาน
ๆอ๋อหวานๆนะ
แต่อร่อยนะ แต่เจริญแสงเขาจะไปอีกแบบนึง พูดง่ายเขาจะไปอีกขั้นหนึ่งนะ แต่อันเนี้ยอร่อยนี่ขาเกะเขาก็ ขาละ100
แต่ผักดองอร่อยนะ
อร่อย
ผักดองไม่อร่อยไม่เหมือน
อร่อยไข่ต้มก็โอเค เดี๋ยวลองใส่
เฮ้ย
น้ำส้มดู อะไร
อ๋อเปล่าครับพี่
บาทเอ้ยเดี๋ยวนะเลขรถกูอะไรวะ
เอาป่ะ
6815
6815มีไหม
ปกติไม่ซื้อลอตเตอรี่ไหมเหรอมึงหวยใต้ดินดิ
เออ
ไม่มีเหรอไม่เป็นไรพี่ ไปหาซื้อไว้เลยถูกแน่นอน
เราใส่
แดกแน่ๆ
น้ำส้มแม่อร่อย
น้ำส้มไม่เปรี้ยว
อืม อ่ะ ลองกินนี่ดู ยกทีเดี๋ยวจะรูดให้ดูนะครับ รูดเหลือแต่กระดูกเลย อือหือ ทำไมมันต้องหกทุกครั้งเลยวะ
มึงรีบไงตะกะ
กูไม่กะบางครั้งกูก็เข้าไปช้าๆ ใหญ่ไป ทำหน้าไอ้สัตว์ นี่มึงเลียนแบบกู
นี่แปรงฟันยังเลอะเสื้อ
<laughs> แต่ลื่นคอเลยนะ เอามันว่า ผมชอบ
ผมก็ชอบแต่ผมชอบแบบ
จะขัดทำไมวะ ไม่มึงชอบมึงก็พูดไปเลยอ่ะ
กวนตีน
พูดไปเลย
หม่อมมึงพูดกูไม่ได้หม่อมขนาดแดก
อ้าวแล้วหม่อมอะไรหม่อมถ้าขัด
เออจริงๆกูหม่อมขนาดแดกเพราะกูแดกไม่พูดมึงอะหม่อมขนาดพูดไอ้สัส
ไอ้สัตว์ แต่ไม่พูดแล้วคนดูก็จะรู้ไหมล่ะไอ้เหี้ย เอาเป็นว่า ผมชอบแล้วก็อย่าไปเทียบกับขาหมูเจริญแสงนะครับอร่อยคนละแบบจริงๆ ต้องมาลองดูอันนี้ผมกินแบบ ไม่ใส่น้ำจิ้ม น้ำส้มเลยมันอร่อยแล้วอร่อยที่ตัวมันเองแล้วแต่เจริญแสงมันต้องใส่หน่อยแต่หนังเหลืองอะไรเงี้ย texture มันไม่เหมือนกันต่างกันแต่ว่าอร่อยทั้งคู่ ไม่บอกแล้วกันว่าอะไรอร่อยกว่ากันผมว่าแม่ง โอเคอ่ะ ไปละอีกครับ <laughs> เต็มเต็มแล้วแดกทั้งขา อืม อืม
จำไม่ได้
อืม
ใส่ถุงไปเหรอ
บ๊ายบาย
ดูไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนดี จะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็นน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก